เช้านี้ที่บ้านโป่งนะครับ กับขบวน ด่วนที่ 86 นะครับ นครศรีธรรมราช กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชน บ้านดงยางนะครับ วันนี้นะครับเมื่อถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ล่าช้า 23 นาทีนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่ 86 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับไปทางนะครับ ต้นทาง นครศรีธรรมราชนะครับ ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เห็นไกลๆนี่เหมือน ทำขบวนด้วย Alsthom เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะฮะว่าใกล้ๆแล้วจะทำด้วยหัวรถจักรอะไรนะครับ แล้วก็ number อะไร นี่นะกำลังลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาดูกัน Alsthom 4108 นะครับ พ่วงปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ ชั้น 2 มา 4 คันนะครับสำหรับ ขบวนด่วนที่ 86 นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ ไม่จอดที่ชุมทางนะครับ ขบวนสะท้อนกับดวงอาทิตย์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับขบวนด่วนที่ 86 นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ เมื่อถึงสถานีบ้านโป่งล่าช้า 23 นาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ